พี่เสมขา
ว่าไงลูก
ลูกค้าอยากได้วีโก้แต่งเต็ม
อ่า
เอาแบบซิ่งลงสนามเลยงบไม่
เอาแบบลงสนาม
งบไม่ข้ามสามแสนนะ
งบไม่ข้ามสามแสนเอาแบบพร้อมลงสนามเลย นะหนูจะไปแข่งเหรอลูก
หนูไม่แข่งอ่ะ
<laughs> นี่ลูกค้าหรือหรือว่าเราเอง
ลูกค้าค่ะ
อ๋อลูกค้าอยากได้แบบแข่ง โอ้ทำไมไม่ไปซื้อรถแข่งมาซื้อรถบ้านทำไมเนาะ
อ๋อเขาอยากซื้อที่นี่เนาะ
อ๋ออยากซื้อที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
เอามาวันนี้มีคันหนึ่งนะเซลล์น้องไนท์จัดให้วันนี้
คันนี้เลย
อู่ช่างจ๊อบ
ไม่ใช่ <laughs> เขารู้กันหมดบ้านหมดเมืองอะ
<laughs> เอาไม่ใช่อู่อู่ช่างจ๊อบกบินบุรีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วช่างจ๊อบกบินบุรีนี่เขาเป็นใคร
เขาเป็นใครไม่รู้
<laughs> เป็นพ่อหนู เอาก็โปรโมทร้านหน่อยดิเออโปรโมทร้านให้พ่อเลยดิใครจะทำสีใครจะซ่อมรถก็ติดต่อพ่อหนูได้ก็บอกเขาไปดิติดต่อใครอยู่แถวกบินบุรี เอาบอกเลย เอฟ ซี อยู่แถวกบินบุรีใครจะซ่อมรถไปอู่พ่อหนูได้นะก็ว่าไปดิ
จะได้เจอหน้าหนูด้วยนะ
เออ
เกษมพูดหมดแล้วค่ะ
<laughs> โอเคเอางบไม่เกินข้ามสามแสน
ใช่
อ่าสตาร์ทได้ป่ะขอสตาร์ทได้เด้อ
เกียร์เด้อ
โอ้
โอ้
<laughs> โคตรสุดอ่ะ อ่าไม้เท่าไรน้องนายเบิ้งไม้ด้วย
แสนสี่ค่ะ
แสนสี่
ใช่
อ่า ดิฟฟี่วัดบูทมือจับ นะนี่ เหมาะมากเวลาหนูคลอดลูกหนูก็จับตรงนี้คลอดได้เลยลูก <laughs> เอาเข้าไปนั่งดูดิ
นั่งอีกอะ
เออกระโปรงไม่ได้ใส่ดอกนั่งได้แตะคันเร่งหน่อยนิดนิดเดียวอย่าแตะเยอะ
นั่งได้
โอ้ยพอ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 ลูกพอ โอ้ย โอ้ย พอรถมันแรงโอ้ยกลัวตกใจ
อุ้ย ควันท่วมเลย
ไม่เอาขาออกด้วยนะ
แล้วก็ไม่บอกหนูอะ
มันรถซิ่งหนูมันพร้อมลงสนามพี่ก็บอกแล้วว่ารถพร้อมลงสนาม โอ้ ขาก็ไม่โถเมื่อกี้พี่ต้องพี่ต้องเอามือจับขายกออก
ไม่ยอมไม่ยอม
เออ จะกดอย่างเดียวเลย นะตัวนี้เป็นวีโก้แชมป์สี่ประตูเครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo ตัวท็อปสุดรุ่น G
รุ่นจี
อ่าตัวยกสูงนะแต่คันนี้โหลดเตี้ยทำยีราฟแค่ เฉพาะห้องเครื่องนี่ทำมาประมาณ สองแสน ไปดู ไปเบิ้ง ปาดสุดบอ
สุดยอด
สุดบอยละสุดบอ
สุดยอดเลย
ห้องเครื่องเพ้นลาย อ่าเดี๋ยวไอเสียมจะเปลี่ยนลายใหม่ตรงเนี้ย
เป็นเกษมรถซิ่ง
เป็นเซลล์น้องไนท์ <laughs> ยังไงสายไฟไม่มีรุ่นนี้นะถ้าหนูไปจอดเอาไปจอดบ้านนะรับรอง หนูไม่มีกัดสายไฟ
ทำไมคะ
มันไม่มีสายไฟให้กัดยังไงลูกมันจะไปกัดตรงไหนล่ะ <laughs> เออ นะนะเครื่องสามพันเฉพาะห้องเครื่องนี่ทำมาประมาณสองแสน
สองแสนละ
อ่า สองแสนกีบ
โอ้ย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะแสนกว่าต้องมีแสนกว่า อู้แอร์จะเย็นเลยลูก
แอร์เย็นเจี๊ยบ
เออแอร์เย็นเจี๊ยบ ขาวจั๊วเนาะ
ขาวจั๊วเลยคันเนี้ย
เออขาวเหมือนน้องไนท์เลย แบตเตอรี่อยู่ข้างหลังนะนะแต่รถคันนี้ใครจะซื้อไปอ่ะนะหนูต้องหาที่ล็อกแบตให้เขาด้วยเวลาเขาไปจอดตามงงตามงานอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีขโมยมาขโมยแบตเออมันยกแบตได้ง่ายๆเลยเนี่ยเมื่อกี้ของงบเท่าไหร่นะ
ไม่ข้ามสามแสนค่ะ
ไม่ข้ามสามแสน
ใช่
เดี๋ยวพี่เสมขายให้สำหรับ เอฟ ซี เซลน้องไนท์เหลือขายเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่เอาเอาสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันพอโอเคไหม
โอเคเลย
ถอนให้พันหนึ่งโอเคไหมถอนให้พันหนึ่งโอเคไหมนะใครจะซื้อสดวีโก้สี่ประตูแต่งเต็มเอาไปลงสนามเอาไปปั้นต่อเอาไปขับโชว์นะเอาไปทำห้องโชว์คันนี้โคตรคุ้มครับ
คุ้มเลย
รถเจ้าของเดิมอยู่เพชรบุรีนะแต่งเต็มคุ้มๆแค่ของแต่งก็เกินราคาแล้ว
เกินราคาแล้ว
แต่งเท่าไหร่ค่าแต่งเท่าไหร่
สองแสนกีบ
ของเราเหรอไม่เราค่าแต่งเท่าไหร่
สองล้าน
<laughs> อันอันอันนี้ถามแม่เราใช่ไหม
ผู้จัดการบอก
ผู้จัดการผู้จัดการไหน
ผู้จัดการพี
<laughs> ผู้จัดการแม่เหรอเอาเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เหรอที่ได้บอกพี่น้อง เอฟ ซี เขาจะได้เตรียมเงินมาแต่ง
เขาจะมาหลอกของเอา
<laughs> อ้าวนะสนใจจะจองรถหรือจองเซลล์น้องไนท์ติดต่อได้เบอร์ที่ไหนครับเซลล์น้องไนท์
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า ศูนย์ ค่ะ
อ่ะแอป
แอปบ้านเขียวค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
อ่าตัวนี้ขายสดนะมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นรถซิ่งนะนะสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทงบสามแสนมีทอนมานี่ไอเสมกับเซลล์น้องไนท์คนสวยไปแล้วครับผมสวัสดีครับ